คุณณรงค์วัฒน์เห็นบอกเป็นนักกีฬามาก่อน
ครับผม
นะครับเล่นกีฬาแบดมินตัน
ครับผม
แล้วมารู้สึกเจ็บปวดข้ออักเสบข้อไหนฮะ
เอ่อจะเป็นท้องท้องนี่ฮะ
อ่า
ใต้ขาพับเนี่ยครับ
ใต้หัวเข่าเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ตรงน่องเนี่ยฮะ
แล้วน่อง
ฮะเริ่มมันเริ่มตึงๆ
มันเริ่มตึง
ผมผมเล่นกีฬาเยอะ เล่นมากตอนนั้นทำงานอยู่รัฐวิสาหกิจไงฮะ
อืม ครับ
แล้วก็ต้องมีแข่ง อ่าไปหาหมอหมอก็บอกว่าคุณอาจจะเล่นกีฬาเยอะไป แล้วก็ให้ยามาทาน
อืม
แก้ ตอนแรกๆก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ ผมก็ยังนั่งอะไรอย่างนี้ได้
ครับ อืม
ก็ยังเล่นกีฬาหนักมาก
อ่าฮะ
อาทิตย์หนึ่งเล่นสามวัน วันหนึ่งก็ประมาณวันหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าชั่วโมง
โอ้โห
ประมาณนั้นแหละครับเพราะว่าต้องซ้อมเยอะ
อ่าฮะ
ซ้อมเยอะมาก
นี่คือเป็นนักกีฬาเลยล่ะ
ครับผม
อ่าฮะ
เป็นตัวของของรัฐวิสาหกิจเลยอะไรเงี้ย
นี่คือเมื่อเมื่ออายุไม่นานนี้เองใช่ไหมฮะ
เมื่อประมาณห้าสิบห้า
ประมาณห้าปีที่แล้วห้าหกปีที่แล้ว
เจ็ดแปดปีแล้วครับ
อ่าอ่าประมาณนั้นนะฮะ
ครับผม ครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาแล้วก็ผมก็คิดว่ามันคงไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
ก็ยังพอเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ๆต่อมาแล้วมันชักไม่ไหวละ เล่นมากไม่ได้ละตอนนี้เล่นลงได้แค่ครั้งสองครั้งแค่นั้นเองแล้วก็เวลาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยเข้าไม่ได้
อ่า ทำไมฮะ
นั่งแบบแบบฐานต่ำๆแบบเดิมอะ
เอ่อแบบ
ปกติแล้ว
นั่งยอง
นั่งยองๆอะฮะ
อ่าเขาบอกแบบนั่งยองไม่ได้
ไม่ได้เลย ต้องหาที่เกาะที่อะไรเวลาจะลงนั่งลงไปแล้วเวลาลุกนี่ก็ต้องดึงอะไรกันแบบเนี้ย
ครับครับ ใช่ จะมีเสียงปึ้งปังปึ้งปังนิดนึงนะฮะเวลา
ครับผม
คนที่เป็นข้อเข่า
<laughs> นั่นแหละ
เคยเป็นมาก่อนฮะอ่าพวกบรรดานักกีฬาหรือคนที่มีปัญหาหัวเข่าอ่า
อ๋อครับผม ครับ
เสร็จแล้วทำยังไงครับหมอก็บอกว่า
หลังจากนั้น หมอก็ให้ยามาทานฮะก็ว่ากล้ามเนื้ออักเสบบ้างอะไรอะไรบ้างอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าที่โรงพยาบาลของที่ทำงาน
อ่าก็ว่าไป ครับ
ก็ให้ยามาทาน ก็ไม่หายสักที
อืม
จน หลายปีฮะ สามสี่ปีได้ผมก็อยู่ในอาการอย่างนั้นมาตลอด
ครับ
ก็กินยาก็ได้ทุเลาไปแค่นั้นเองว่ามันก็ค่อยชั่วขึ้น
อืม
ครับ ก็มารู้จักบีมนี่ตอนที่ผมปลดเกษียณแล้ว
ครับ
หกสิบแล้วฮะจากเพื่อนเขาทานอยู่เป็นปีแล้ว เขาก็บอกทานอยู่ผมก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าของเรามีโรงพยาบาลเองมีหมอเองยัง
อืม แล้วก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดแบบอะไรผิดปกติคือเอ็กซเรย์ดูไหม
เอ็กซเรย์ฮะ
ไม่มีข้อเข่าอักเสบไม่มีข้อเข่าเสื่อมมีไหมไม่มี
อ่า มีนิดหน่อย
มีนิดหน่อย
หมอบอกว่าแค่นั้นเอง
อ๋อ
แต่ว่าอาการเนี่ยก็คือมีปวดบ้างเวลานอนเนี่ย
แต่มันทรมาน
ทรมานฮะ
คือใช้ชีวิตไม่เหมือนคนปกติ
ใช่ฮะ
ถูกไหมฮะ
เวลาจะใส่กางเกงเนี่ยผมต้องพิงข้างฝาบ้างอะไร
เออถ้ามันจะ
มันยืนยกขาไม่ได้อะ
อืมทั้งทั้งที่ดูเหมือนว่าเป็นนักกีฬาจะแข็งแรง
ใช่ ใช่ครับ
เอออ่ะฮะเสร็จแล้วได้ลองทานสูตรสี
สีชมพูอะผมก็เลยสั่งมาเลยรู้รู้จากเขาเนี่ยปีกว่าละ
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้ทานนะ
อืม
มาเริ่มจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเมื่อเดือนธันวาที่แล้วนี่เอง
ครับ อืม
นะครับผมก็สั่งมาเลยทั้งสีชมพูทั้งแคปซูลทั้งน้ำมังคุดด้วยตื่นเช้ามาก็ทานเลยน้ำมังคุดหนึ่งซองแล้วก็แคปซูลก็สอง
ครับ สองแคปซูล
ฮะสามเวลาเลย ตอนแรกๆนะฮะ
อ๋อ อืม
ก็ได้สักอาทิตย์หนึ่งก็รู้สึกตัวมันมันเบา แล้วก็ขาแข้งอะไรเนี่ยก็
ไม่ปวด
มันฮะไม่ปวด
อ่าฮะ
นอนก็ไม่ปวดละ
นอนไม่ปวดละ
ตอนนั้น ครับผม
เออ
หลังจากนั้นก็ทานไปเรื่อยๆนะ
อ่ะ อ่าฮะ
ก็สัก ยี่สิบกว่าวันได้
โดยสูตรนี้แหละ
สูตรเดิมเนี่ยนะ
น้ำมังคุด
หนึ่งซอง
หนึ่งซองกับแคปซูลหกเม็ด
ครับ หกเม็ดครับผม
ต่อวันเลย
ประมาณยี่สิบวันนะผมก็ทดลองนั่งเข้าห้องน้ำอะไรนั่งลงยองก็ลงได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ละ
ยองเออ อันนี้ยังเล่นกีฬาอยู่ด้วยไหม
ยังเล่นอยู่ครับ
ก็ยังเล่นด้วย
แต่เล่นได้น้อยลง
อ่ะก็เล่นน้อยลงเพราะว่าสภาพร่างกายก็ไม่เอื้ออำนวยด้วย
ครับผม ใช่ครับ
นะครับและเราก็รู้ตัวด้วย
ใช่
อ่าเดี๋ยวผมหันไปถามอาจารย์อภัยนิดนึงครับว่าจากกรณีอย่างเนี้ยคือนักกีฬา
ใช่
ไม่ได้มีอาการเรื่องของข้อเสื่อมอย่างรุนแรงหรือว่าเป็นข้ออักเสบทานสูตรสีชมพูไป มันมันช่วยอะไรยังไงครับ
อาจจะให้อาจารย์พิเชษตอบนะอันเนี้ย
ครับ ก็ประการแรกดึงสร้างมวลกระดูกนะฮะอย่างกรณี
อืม
ทั้งสีเขียวสีชมพูสร้างมวลกระดูกทั้งนั้นนะครับแต่ว่ากรณีเนี้ย
ครับ
นอกจากสร้างมวลกระดูกแล้วมันก็ไปลดไอสารที่ทำให้เกิดอาการอักเสบ
อ๋อ
นะครับ เพราะอาการอักเสบก็ก็จะก็จะลดลงนะครับในขณะที่สร้างมวลกระดูกเพราะอาการที่ปวดเมื่อยอาการที่เราทรมาน
อือหือ ครับ
มันก็จะหายไป
อือหืออ๋อ
ครับ อย่างกรณีไม่ไม่รุนแรง
ครับ
ไม่ได้ไม่จะเป็นการรุนแรงเพราะฉะนั้นมันก็จะหายไปเร็วแต่ว่าแต่ว่า
แล้วยิ่งทานวันละหกเม็ดเยอะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าเราก็ไปท้าทายมันอยู่ตลอดนะถ้าหากไม่ได้ท้าทายมันก็จะเร็วกว่านี้นะ
อืม อืมอืมอืมจากกรณีอย่างนี้เนี่ยคือโดยธรรมดาแพทย์จะสะจ่ายยาอะไรให้ฮะอาจารย์
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะจ่ายยาแก้ปวดกับยาคลายเส้น
ครับ
คู่กันเอ่อขอเรียนถามหน่อยว่าเล่นกีฬานี่เล่นตั้งแต่อายุน้อยๆหรือว่ามาเล่นตอนอายุเยอะ
ใช่ฮะ เล่นตั้งแต่อายุสามสิบ
ตั้งแต่สามสิบ
ครับผม
อืม
อืมแต่ก็เล่นจนถึงหกสิบ
เล่นมาเรื่อย
ค่ะค่ะ
กว่านะฮะเออ
ใช่ฮะ
คือเป็นแบดมินตันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างแรงนะคะ
ครับผม
ซึ่งมันจะลงน้ำหนักที่หัวเข่าและข้อข้อเท้าค่อนข้างเยอะ
อืม กระแทกเรื่อย
นะคะ
ครับ
อ่าถ้าเป็นนักกีฬาที่ฝึกมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยเกิดทรมาคือไม่ค่อยเกิดการบอบช้ำเท่าไหร่
อืมอืม
แต่ถ้ามาเริ่มอายุสามสิบอย่างเงี้ยมันมันเกิดการบอบช้ำได้แล้วเผอิญเล่นนานด้วย
มาก อ่า
ครับผม
นะคะ
วันละเยอะเกินไปนะฮะ
ใช่วันละเยอะเกินไปอันเนี้ยมันก่อให้เกิดการบอบช้ำขึ้นมา
อืม ครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องถนอม
ครับ
ร่างกายนิดนึง
ครับผม
นะครับออกกำลังกายดีแต่ไม่ควรมากเกินไป
ครับคุณต้นผมอยากจะเรียนให้พวกเราทราบ
ครับ
โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ของเราเนี่ย ได้ให้ประโยชน์กับผู้บริโภคไม่ใช่เพียงประเทศไทยนะครับ เอ่อเมื่อปีที่แล้วตอนที่อาจารย์นำไพกับผมกับอาจารย์วัชระไปที่ไปที่อิตาลี เขาก็เล่าให้ฟังว่านักกีฬาของเขาที่เป็นแชมป์โอลิมปิกนะฮะสามสมัยก็มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมข้อเข่าอักเสบแล้วก็รักษารักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย
ครับ
ของเราช่วยเขาภายในหนึ่งเดือน
อืม
นะฮะภายในหนึ่งเดือนแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์แรกที่เขาจะขายในอิตาลีเลย
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็บอกว่าความ มีประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์นี้มันชัดเจนนะฮะ
อืม
แล้วความชัดเจนตรงนี้เราก็สามารถอธิบายด้วยในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยานะครับว่ามีการลดการหลั่งสารสามตัวที่มันเกิดอาการอักเสบลงจนกระทั่งสมดุล
ครับ
แล้วเราก็ดูแลสุขภาพพร้อมกับการสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ
อืม ทุกวันนี้เดินเหินได้
ครับ
เข้าห้องน้ำได้
เกือบ เกือบปกติฮะตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ผมก็ยังเล่นกีฬาอยู่นะฮะ
อืม
ตอนนี้เล่นได้เกือบเกือบเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้แต่อย่าเยอะเท่าเดิมนะ
วัน วันหนึ่งบางทีถึงสี่ห้าชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้ย
คือพักพวกก็ยังมาเล่นกันเยอะไงฮะก็เลยต้องตะสนองกันหน่อย <laughs> เราถือว่ามีดีแล้วมีบิมดีแล้วตอนนี้เลย
<laughs> อย่าอย่าชะล่าใจอย่าชะล่าใจเพราะว่าอายุมากขึ้นด้วย
<laughs> ก็เลย ครับผม
นะครับก็ต้องดูแลดูแลสุขภาพด้วยก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้ทำในสิ่งที่รักอะนะฮะเรื่องของเอ่อคุณภาพชีวิตมันก็จะกลับมาด้วย
ครับ ครับผม
นะครับก็เรียกว่าชดเชยกันไปนะครับ